สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาอัปเดตต้นข้าวโพดที่เติ้ลขวัญปลูกเมื่อช่วงเดือน เดือนมกราคมมกราคมกุมภามีนา เอ้ยไม่ใช่สิคะ เดือนกุมภา ปลูกเมื่อเดือนกุมภานะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้วัวเป็นคนให้ให้วัวเป็นตัวช่วยในการเก็บผลผลิตนะคะ คือมันไม่ค่อยสวยนะคะอันนี้คือทดลองปลูก ปีแรกนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นพื้นที่ของดินเหนียวนะคะ แล้ว เติ้ลขวัญก็เลยลองทดลองปลูกดูนะคะ เพราะว่ามันใกล้แหล่งน้ำนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นห้วยนะคะ ที่เติ้ลขวัญนั้นสูบน้ำใส่มานะคะ พอดีว่ามันมีฝนตกมาด้วยประปรายมันก็เลยได้ขนาดนี้นะคะ เติ้ลขวัญก็อยากจะพาทุกคนนะคะ มาชมนะคะ ว่าปีนี้เติ้ลขวัญทำข้าวโพดได้ขนาดนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะหวานหวานแบบ หวานเหมือนพวกปอเถื่องอะไรแบบนี้ค่ะหวานทิ้งทิ้งก็ มันจะได้ผลผลิตประมาณนี้นะคะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวปีหน้าจะลองทำดูใหม่ ให้วัว ให้วัวปล่อยวัวลงเลยค่ะ เติ้ลขวัญก็พอแต่จะเก็บฝักเล็กๆไปกินได้อยู่ค่ะ เพราะว่าต้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ เหมือนปลูกช่วงฤดูฝน ถ้าช่วงฤดูฝนนี่ต้นลำต้นมันจะใหญ่นิดนึง นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยอยากพาทุกคนมาชมนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ไปดูวัวใกล้ๆ ตัวเล็กนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะ วัวก็สงสัยจะชอบเหมือนกัน ปล่อยให้กินเลย เป็นดินเหนียว ปลูกกับพื้นที่ดินเหนียวทดลองปลูกนะคะ มาอัปเดตให้ทุกคนดู ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกการรับชมเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับช่องเติ้ลขวัญหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ